สวัสดีค่ะ เจอกันวันนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารน้องต้าวหยองกันสักนิดนะคะ น้องต้าวหยองก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก แฟนเพจนะคะของตัวเอง ผมขอกราบขอบพระคุณทีมงานผู้บริหารผู้จัดงาน BigMountain Music Festival สองพันยี่สิบสอง ที่มอบโอกาสให้วงหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ และผมได้มีโอกาสขึ้นไปแสดงบนเวทีที่ยิ่งใหญ่ของประเทศ ขอบพระคุณ สื่อทุกช่องทาง คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ ที่สร้างกำลังใจให้ผม และทำให้มีคนรู้จักผมและรู้จักหมอลำมากขึ้น ผมอยากให้แม่ๆ พี่ๆ ติดตามผลงานของคณะระเบียบวาทะศิลป์ เพราะผู้บริหารพี่ๆ พระเอก นางเอก ศิลปิน และบุคลากรทุกคนคือบุคคลคุณภาพทุกท่านครับ แล้วทุกท่านจะหลงรักหมอลำครับ และนี่ก็เป็นโพสต์ขอบคุณจากดาวร้ายหน้าหวาน ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ของเรานะคะ ก็เรียกได้ว่าฮอตมากๆนะคะ ทั้งน้องต้าวหยองและวงระเบียบวาทะศิลป์ในชั่วโมงนี้คงไม่มีใครนะคะ ที่ไม่รู้จักทั้งสอง ทั้งน้องต้าวหยองและระเบียบวาทะศิลป์นะคะ สุดปังค่ะ ออกทีวีทุกช่องนะคะ ในชั่วโมงนี้เนาะ นี่เป็นบางส่วนนะคะที่พอจะหาแคปมาให้ดูได้นะคะสำหรับทีวีแต่ละช่องก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ว่าน้องต้าวหยองนะคะ ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรบ้าง น่ารักดีนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ แอดก็หามาได้แค่ภาพปกเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถจะเอาเนื้อหาของเขามามาโพสต์ให้ชมได้นะคะ ก็ต้องไปติดตามที่ช่องหลักเขาเลยนะคะ แต่ละช่อง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องกระแส สตอรี่ด้วยนะคะ